สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับผมเราคือเพื่อนกันนะครับนี่ครับ พอดีผมเจอคุณแม่แกไล่วัวนะครับระหว่างทางครับผม วัวก็หลายตัวอยู่นะ คุณแม่
จ้ะ
ไล่วัวไปไหนครับ
ไล่ไปเลี้ยง
ไปทางไหนครับเนี่ย
นู่นไปที่ป่านู่นน่ะ
อีกไกลไหม
ไม่ไกลแล้ว
ทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
สิบห้า
สิบห้าโอ้โห มีแต่บาร์มันเนาะส่วนใหญ่เนาะ นี่ครับ
ปลามันผสม
แล้ววัวรู้ภาษามากเลยนะครับ พอดีขับรถผ่านทางมาพอดีครับเจอแกนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังทำนาอยู่ อ่า เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรนะราคาถูกมากเลยใช่ไหม
จ้า โอ้ยราคาถูกจริงๆเลยแหละวัวนี่
ปีนี้ใช่ไหม
วัน โอ้ยปีนี้นี่
ท้อไหม
โอ้ยมันกระท้ออยู่เนาะ
ท้ออยู่ ครับผม แต่ก็สู้ต่อ
เอาสู้เคยเลี้ยงไง
เคยเลี้ยง
จ้า
ปกติวัวเยอะกว่านี้ไหมหรือว่าไง
มันก็เยอะกว่านี้ขายไปแล้วตัวละห้าพัน
ขายไปแล้วตัวละห้าพัน วัวแม่ก็อ้วนดีเนาะ
อ้วนอยู่
ครับผม ไล่มาแบบนี้ทุกวันไหม
ไม่ทุกวันหรอกก็ก็ ป่านนี้ก็ทุกวันแหละ แต่พอหว่านข้าวหมดก็
ขังไว้
ขังไว้
ช่วงขังไว้นี่ใครตัดหญ้าให้เนี่ย
ก็ตัดเองเนี่ยหนู
โอ้โหเก่งมากเลย อะไรพ่อแกไม่อยู่บ่
พ่อไป ที่นาแล้ว
อ๋อ
พ่อไปก่อนแล้ว
ครับผม อันนี้ก็ไล่ออกจากหมู่บ้านประมาณกี่โลครับเนี่ย
หมู่บ้านนั้นกิโลนะ
ประมาณสองกิโลแล้วจะออกจากหมู่บ้านเนาะ
อ๋อ
ครับผม ผมลืมถามเลยคุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่บุญสม
แม่บุญสม แม่บุญสมปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบแล้ว
หกสิบแล้ว เลี้ยงวัวมานานยังแม่
โอ้ยตั้งแต่เด็กๆนู่นน่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
จ้า
โอ้โหตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพื่อนเพก็เป็นคนเลี้ยงวัวนะแม่เนาะ
จ้าไปเลี้ยงวัวทำนานี่แหละ
แปลว่าวัวนี้ได้มาจากพ่อแม่บ่
ก็ได้มาจาก พ่อแม่มั่งซื้อมั่ง
ครับ
แต่ก่อนมันแพงเนาะซื้อตัวละ
อืม เมื่อก่อนมันแพงใช่ไหม
ละหมื่นหมื่นห้าสองหมื่นนั่นแหละ
ครับผม
ทุกวันนี้โอ้ยไม่ไหว ถูกมากเลยแต่เคยเลี้ยงแล้วไง
ครับผม อืม
ก็เลยเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับ ส่วนใหญ่นี่ทับตัวไหม
ไม่ทับเออทับตัวบ้างผสมมั่ง
แถวนี้ก็มีพ่อพันธุ์ที่ไหนครับ
ก็พ่อพันธุ์อยู่ อยู่ไอ้นี่นะบ้านตะกุยนะ
บ้านตะกุยแถวนี้ก็คิดค่าผสมเท่าไหร่ครับ
ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อย
จ้ะ
อ๋อ
บางครั้งก็เอา หมอมาผสม
เป็นบาร์มันผสมไทยกระโดนเนาะ
จ้ะที่แต่ไทยพันธุ์ลูกผสมมั่ง
ครับผม เลี้ยงง่ายไหม
มันก็เลี้ยงง่ายอยู่
เลี้ยงง่ายอยู่ อาหารเสริมอะไรมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ลูก
ฉีดยาอะไรบ้างไหมแต่ละปี
ก็ฉีดถ่ายพยาธิบำรุงมั่ง
ครับผม อันนี้ใช้หมอไม่ฉีดใช่ไหม
จ้า
โอ้ นี่ครับคุณแม่แกก็อัธยาศัยดีนะพอดีผมผ่านทางมาจริงๆก็สอบถามแกว่าขอถ่ายได้ไหมแม่แกบอกว่าได้เลยทำเลยตามสบายโอ้โหนี่ครับ อันนี้ผมก็เข็นรถตามนะเนี่ยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับผมว่าไม่อยากจะรบกวนแกเยอะ
มันก็เดินไปเรื่อยๆ
อ่า ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำนาอยู่ครับเนี่ย
จ้า
ฝั่งนี้ซ้ายขวานะครับ
เขากำลังหวาน
ครับ
ไถ
แม่ไหนที่อายุเยอะสุดครับ
นู่นไอ้แม่ขาวยาวนี่
แม่ขาวยาว
นั่น
อ๋อนุ่นใช่ไหม
จ้า
อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ แม่ตัวขาวยาวๆเดี๋ยวแวะข้างทางหน่อยไปดูตรงนี้ วิถีชาวบ้านจริงๆได้ปะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูหน่อยครับ แม่เดี๋ยวผมตามไปเด้อ แม่แกก็จะลงมาดูเหมือนกัน นี่แหละวิถีชาวบ้านเรา นี่ครับ ปลาซิว
โอ้ยลูกโอ๊ต
ลูกออส
คุณอ้อ
อ๋อลูกออสนะครับ
เออได้อยู่
อืมได้เยอะอยู่นะ
หัวกบกบผมเขาเรียกหัวกบ
เอาไปหมกฮวกบ่
อ๋อนี่หาหาไปกินเอง
อ๋อหาไปกินเอง
ครับ
แล้วปกติเขาขายยังไงราคาเท่าไหร่
โอ้แพงอยู่หายาก
แพงอยู่ใช่ไหม
อืม
ของดีเลยใช่ไหม
ของดีเลย
ของดีเลย
หายากเลย
หาแบบนี้ทั้งวันไหมครับ
เนี่ย เนี่ยดูเลย
โอ้นี่ครับ
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ผู้ใดสิ
อันนี้ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
นี่ นี่
ไม่ชื่อคุณอะไรครับ
เนาะคุณเพนค่ะ
คุณเพน
เพนสีค่ะ
ครับโอ้โหขยันมากเลย หาปลาหากบหาเขียด
ครับ
นี่ครับ
หาตามวิถีชาวบ้านเนาะ
ครับ
อืม
โอ้ได้เยอะแล้วนะ
นี่มาต้นส่งร้านแล้วก็มา
อ๋อ
ส่งร้านเข้าโรงเรียน
ไปส่งร้านแล้วก็มา
จ้ะ
นี่ครับ
อืม
เสร็จตรงนี้จะไปไหนต่อครับเนี่ย
นี่ตรงนี้ก็เยอะแยะเลย
ตรงนี้ก็เยอะแล้ว
อืมเอาไม่หมดหรอก
<laughs> นู่นมากันสองคนฝั่งนู้นสวัสดีครับ
รีบ จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณด้วยครับครับ
ครับ
นี่ครับแวะข้างทาง
หัวกบครับหัวกบ
แป๊บเดียวเองเดินมาถึงนี่แล้วโอ้โหไวมาก คุณแม่ครับ ผมถามเลยว่ามีวิธีรับมือยังไงในช่วงราคาวัวแบบนี้
โอ้ยก็ ก็อยู่อย่างนี้แหละ
อยู่อย่างนี้แหละ
ไปเรื่อยๆจ้า
ไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเอาจริงๆคือซีเรียสไหม
มันก็มีมั่งแหละเนาะ
มีมั่งเลยเนาะ แต่ก็ทำไงได้เนาะ
ทำไงได้เคยเลี้ยงแล้ว
ครับ เปลี่ยนจากวัวก็ไปข้าวบ้างอะไรบ้างเนาะ
จ้า
หลายอย่าง
ก็ พอผ้ามั่งอะไรมั่ง
ทอผ้าบ้าง
จ้า
อาชีพเลี้ยงวัวก็เป็นอาชีพที่ทิ้งไม่ได้เหมือนกัน
ทิ้งไม่ได้
ครับผม
อาชีพก็อาชีพทำนาเนาะ
ครับ
แต่อันนี้ เสริมมั่งอะไรมั่งแก้ขัดมั่งอัน พอ ไปเรื่อยๆเลย
แปลว่าอาชีพเลี้ยงวัวนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม
เสริม
อ่าไว้ขายรายปีเนาะ
อืม
นี่ครับ
พอเราขัดข้องเราก็ ขายมั่ง
ครับผมอืม
พอได้อันนั่นมั่งแหละ
ครับผม นี่เรืออีกไกลไหมไปอีกไกลไหมครับ
เนี่ยแค่นี้
อ๋อจะถึงแล้วนะครับผม
ใกล้ต้นพิธาน
อ่า นี่วัวก็แวะกินน้ำข้างทางเนี้ย
ตามไป
ไปเรื่อย เอาจริงๆคือผมไม่ได้รบกวนอะไรแกหรอกครับเพราะว่าปกติแกก็เดินมาอย่างนี้อยู่แล้ว
เดินมาทุกวัน
ครับผมเดินมาทุกวันนี่ก็จะเป็นชาโลเล่ นี่ครับผมแม่ตัวนี้แก่สุดนะครับเนี่ย ตัวนี้ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ห้าตัวเลยบ้าง
ห้าตัว
ห้าตัวเลย
เคยมีวัวที่แบบ มีลูกเยอะๆกี่ตัวแบบเยอะสุดเลย
โอ้ย ในบ้านตะกุยน่ะมีลูกตั้งสิบสิบสองตัว
โอ้โหสิบสองตัว ปัจจุบันยังอยู่ไหม
อืม เขาขายไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นแม่ลูกกัน
จ้า
อืม แปลว่าตัวนี้ก็เป็นลูกที่ห้า
อืมที่ห้าที่หกนี่แหละ
ครับผมที่ห้าที่หก เนี่ยเลี้ยงวัวบ้านๆนะครับ วันนี้โชคดีหน่อยว่าอากาศไม่ร้อน ไม่ร้อนมาก
นี่วันนี้แหละฝนไม่ตก
ครับผมแปลว่าทุกวันนี้ฝนตก
ตกทุกวัน
ตกทุกวัน อืม อยากให้แม่ให้กำลังใจเพื่อนทำเกษตรทำอาชีพด้วยกันหน่อยแม่
จ้ะให้เพื่อนบ้านนะ ทั่วประเทศไหนให้อดทนหน่อย
ครับ
ไปเรื่อยๆ
อืม
อย่าท้อ
ครับ
เราจะได้มีความสุข
อืม
ไม่ต้องคิดมากคิดอะไรหรอกไปเรื่อยๆจ้า
ครับผม นี่เรื่อยๆ โอเคถ้าผมไปข้างหน้ามันจะ มันจะกลัวผมไหม
ไม่กลัวหรอก
วัวมันชินแล้วเนาะ
มันไม่กลัวรถที่ไหนหนู
ไม่กลัวรถเลยใช่ไหม
เออ
สุดยอด ไหนอยากให้ดูวัวรายตัวหน่อย วัวไทยครับผมผสมไทยกระโดน ไม่กลัวจริงครับดูครับ โอ้โหอันนี้ยังเป็นวัวสาว อืม ครับ ไปไปไป ดูสบายสบายครับวันนี้
อืม อืม มันไม่กลัวรถนี่
มันไม่กลัวรถเลย นี่ครับ แม่ครับ ผมถามเลยทำไมถึงเลือกเลี้ยงวัวสายพันธุ์นี้
มันเลี้ยงง่ายไง
มันเลี้ยงง่ายเนาะ
จ้า
อืม เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยไหม
ไม่บ่อย
ไม่บ่อย
มันโดนฝนมั่งอะไรมั่งให้มันโดนมั่ง
ครับ
ถ้าอยู่แต่ในคอกในร่มให้มัน
แล้วหนักที่สุดที่เคยเจอเป็นอะไรบ้าง
โอ้มัน มันจะเป็นขาแข็งพวกกากขาแข็งปากแข็ง
อ๋อไข้ขาแข็ง
อืม แต่ก่อนน่ะมันเป็นไอ้ ลำ
ลำปีใช่ไหม
เออนั่นน่ะเป็นครั้งหนึ่ง
ครับผม
นอกนั้นไม่เป็นเลย
อืม นี่ครับ
ปกติมันไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขาหรอก
ครับผม เลี้ยงง่าย
อืมมันมันโดนฝนมั่งอะไรมั่งโดนแดดมั่ง
ครับ
เนี่ยถ้าฝนตกมันก็กิน มันไม่ไม่ตื่นกับเขาหรอก
ในทุกปีถือว่าถ้าสภาพวัวแบบนี้ถือว่าผอมหรืออ้วน เท่าที่แม่เคยเลี้ยงมา
โอ้แต่ก่อนมันผอมเด้
แต่ก่อนผอมกว่านี้
อืม
ช่วงนี้มีหญ้าหน่อยเนาะ
อันนี้มีมีมันปีนี้มันมีหญ้าหน่อยฝนมันตกบ่อย
ครับ
มันก็เลยอ้วน
อืม อันนี้ครับ
มันไม่ค่อยเลือกหญ้าด้วยนะวัวพันธุ์พวกนี้
ครับผม จะเลี้ยวตรงนี้บ่
จ้านี่มันไปตรงนี้
อ๋อนี่ทางเลี้ยวตรงนี้ครับ ตรงต้นยูคานะครับ อ๋อ ลงตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละ
อ๋อ โอ้โห รู้ทางมั่งเพราะมาทุกวันเนาะ นี่ครับ อ่า ถึงทางเลี้ยวแล้ว รู้ภาษามาก พอมาถึงทางก็เลี้ยวเลย ตอนเย็นเนี่ยเอากลับกี่โมงครับ
บางครั้งก็ห้าโมง
เขาไปเองไหม
ก็ต้องไล่ไปถ้าไม่ไล่ไม่ไป
โอ้ครับ
แต่วัว
ประมาณห้าโมง
เจ้าอื่นเนี่ย พอถึงสามสี่โมงเขาก็ไปแล้ว
ครับ ถ้าเป็นเจ้าอื่นสามสี่โมงเขาก็ไปแล้ว
นั่น
อ๋อ ติดเชือกบ่ โอเค ตามสบายเลยครับ โอเค มาส่งคุณแม่แค่นี้แล้วกันครับ คุณแม่ครับ ขอบคุณมากเลยเด้อครับ
ครับ
ครับผม รบกวนแล้วครับ
ขอให้โชคดีจ้า
ครับ